ปัจจุบันผู้คนในชุมชนกำลังเผชิญกับวิกฤตสุขภาพต่างๆ รวมถึง สิบ อันดับโรคร้ายแรง สถิติโลกแสดงให้เห็นว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรกำลังเผชิญกับผลร้ายแรงจากโรคเหล่านี้ สาเหตุที่ผู้คนกำลังทุกข์ทรมานจากโรคเรื้อรัง ก็เพราะโรคต่างๆ รักษาได้ยากขึ้น และสามารถบรรเทาหรือควบคุมได้ด้วยยาเท่านั้น ผู้คนเริ่มให้ความสนใจกับนิสัยการกิน การออกกำลังกายทุกวัน และบริโภคผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆ เมื่อต้องเผชิญกับโรคดังกล่าว แต่ส่วนใหญ่ก็สายเกินไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่ไม่แข็งแรงและมีมลพิษ เมื่อผู้ป่วยต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคเหล่านี้ มันสร้างความเครียด ความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานอย่างมากให้กับครอบครัวหรือพี่น้องของพวกเขา ดังนั้นเราต้องค้นหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อให้ชีวิตปกติและมีสุขภาพดี ความพยายามทั้งหมดควรมุ่งเน้นไปที่ปัญหาพื้นฐานที่สุดของร่างกายมนุษย์ เซลล์ สาเหตุหลักของโรคส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับความบกพร่องของเซลล์ การล่มสลายของการทำงานของร่างกายเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ หลอดเลือดอุดตัน เซลล์ที่ถูกทำลายและกลายพันธุ์ และอื่นๆ ทั้งหมดนี้เป็นสาเหตุของโรคร้ายแรง ขอเสนออุปกรณ์บำบัดผลิตภัณฑ์สู่ยุคใหม่ด้านสุขภาพ เทราเฮิร์ตซ์พบได้ระหว่างฟาอินฟราเรดและไมโครเวฟ โดยมีความยาวคลื่นระหว่าง สามสิบ ถึง สามพัน ไมครอน ซึ่งเป็นความยาวคลื่นเดียวกันที่เซลล์ของมนุษย์ดูดซับ เมื่อเซลล์ได้รับความถี่เทราเฮิร์ตซ์ เซลล์ดังกล่าวจะเพิ่มพลังงานเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็ว และกระตุ้นเซลล์เฉื่อย พลังงานที่ได้รับเพียงหนึ่งในสี่สิบของพลังงานแสงอาทิตย์ หรือหนึ่งในพันของความถี่ของโทรศัพท์มือถือ การวิจัยแสดงให้เห็นว่าปลอดภัยอย่างสมบูรณ์สำหรับการดูดซึมของร่างกายมนุษย์ การแทรกซึมของความถี่เทราเฮิร์ตซ์สามารถเข้าถึงใต้ผิวหนังอวัยวะภายในและไขกระดูกได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร โดยไม่ทำให้เกิดการอุดตัน และทำความสะอาดหลอดเลือดและน้ำเหลืองในร่างกาย พร้อมกันนี้ปรับปรุงการไหลเวียนในเซลล์ ลดความหนาวเย็น ลดเนื้องอก บำรุงผิว ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ไม่แข็งแรงหรือเสียหาย ขจัดเนื้อร้าย รักษาอวัยวะภายใน และเสริมสร้างเซลล์ให้แข็งแรง หลักการรักษาของ iTeraCare คือการคลายการอุดตันของเส้นเลือดฝอย เพื่อให้ร่างกายและเซลล์ทำงานได้ดีขึ้น อุปกรณ์บำบัด iTeraCare ผสานเทคโนโลยีชั้นนำ สาม อย่าง ได้แก่ เทราเฮิร์ตซ์ ควอนตัม และออปติคัลควอทซ์ ท่อพลังงานคริสตัลเป็นส่วนประกอบหลัก หลอมร่วมกับธาตุมากกว่า หนึ่งร้อย ธาตุ ได้รับการทดสอบ ตรวจสอบ และรับรองโดย China Beijing Academy of Science และ National Intellectual Property Right and Patent Certification และองค์กรที่เชื่อถือได้อื่นๆที่เกี่ยวข้อง อุปกรณ์บำบัด iTeraCare สามารถระบุเซลล์ที่มีสุขภาพดีและไม่ดีได้อย่างชาญฉลาด ความถี่และอุณหภูมิที่สม่ำเสมอของอุปกรณ์จะไหลผ่านเซลล์ที่ดี และเซลล์ที่ไม่ดีจะถูกทำให้เป็นของเหลวด้วยความร้อน ซึ่งจะถูกขับออกจากร่างกายทางเหงื่อ ปัสสาวะ และอุจจาระ ด้วยฟังก์ชันการป้องกันของโรคมนุษย์ iTeraCare เป็นอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพมากสำหรับบรรเทาปัญหาสุขภาพที่สำคัญ สาม ประการ ได้แก่ การอักเสบ ความผิดปกติของผิวหนัง และการอุดตัน ข้อดี สิบ ประการของอุปกรณ์บำบัด iTeraCare หนึ่ง ล้างเส้นลมปราณทั้ง แปด ของร่างกาย สอง ไหลผ่านเส้นลมปราณทั้ง สิบสอง เส้นของร่างกาย สาม ขจัดสารพิษและสารอันตรายออกจากร่างกาย สี่ ขจัดองค์ประกอบที่ไม่แข็งแรงที่ไม่เป็นธรรมชาติให้กับร่างกายของเรา ห้า ตรวจหาโรคที่อาจเกิดขึ้นโดยใช้ฟังก์ชันการสแกน หก คลายหลอดเลือดและภาวะชะงักงันในร่างกาย เจ็ด การล้างพิษ แปด ควบคุมอวัยวะภายในและระบบภูมิคุ้มกัน เก้า เติมพลังให้ร่างกายด้วยพลังออร่า สิบ ซ่อมแซมเซลล์และเนื้อเยื่อที่เสียหาย Prife International มีทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่งและมีประสบการณ์ มุ่งเน้นและมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและให้ความรู้ด้านการบำบัดด้วยเทคโนโลยีเทราเฮิร์ตซ์ทั่วโลก Prife International มีรากฐานการพัฒนาที่มั่นคง และประสบการณ์มานานกว่า สิบ ปีในการพัฒนาตลาด อุตสาหกรรมเกี่ยวกับสุขภาพทั่วโลกมีความต้องการอย่างรวดเร็วและมากมาย เทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ของเทราเฮิร์ตซ์จะมีคุณค่าและเป็นที่ยอมรับจากผู้คนจำนวนมากขึ้น และได้รับการสนับสนุนจากสถาบันสุขภาพที่มีชื่อเสียง จะนำสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีมาสู่ผู้คนทั่วโลก โดยปรับปรุงมุ่งเน้นด้านสุขภาพ ความรู้และการป้องกันโรค ฟื้นฟูสุขภาพอันล้ำค่าของคุณด้วยอุปกรณ์บำบัด iTeraCare ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ให้เราได้สร้างชีวิตที่มหัศจรรย์ด้วยเทราเฮิร์ตซ์เพื่อบรรลุจุดสูงสุดของชีวิตคุณ